โยเกิร์ตเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มันไม่ใช่ว่าจู่ๆนมจะแปลงร่างเป็นโยเกิร์ตได้เลย เพราะว่าต้องมีจุลินทรีย์มาทำปฏิกิริยากับนม ถึงจะกลายเป็นโยเกิร์ต แต่เคยสงสัยปะว่ามนุษย์ค้นพบวิธีทำโยเกิร์ตได้ยังไง คือตอนแรกอ่ะมันก็เป็นแค่เรื่องบังเอิญแหละ เผ่าตราเซียน ซึ่งเป็นกลุ่มชนเร่ร่อนที่อาศัยอยู่บริเวณยุโรปตะวันออกเมื่อ 4,000 ปีที่แล้ว เวลาเขาจะเก็บนมเนี่ยเขาจะเก็บไว้ในถุงที่ทำจากหนังแกะ นึกออกไหมว่าแต่ก่อนอ่ะมันไม่มีขวด พอใส่ไปสักพักเขาก็ค้นพบว่ามันเกิดเป็นโยเกิร์ตเฉยเลย คนสมัยนั้นน่ะก็ไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น คนบริเวณนั้นน่ะโดยเฉพาะคนบัลแกเรีย ก็เลยสืบทอดภูมิปัญญาการทำโยเกิร์ตมาตลอดหลายพันปี นอกจากโยเกิร์ตจะกลายเป็นอาหารหลักของพวกเขาแล้วเนี่ย การที่คนบัลแกเรียกินโยเกิร์ตดูจะทำให้พวกเขาอายุยืนกว่าคนประเทศอื่น ต่อมาในปี 1904 มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งค้นพบว่า เพราะจุลินทรีย์ตัวหนึ่งที่พบในหนังแกะไปทำปฏิกิริยากับนมเลยเกิดเป็นโยเกิร์ต เขาก็เลยตั้งชื่อเจ้าจุลินทรีย์ตัวนี้เพื่อเป็นเกียรติให้คนบัลแกเรียว่า Lactobacillus bulgaricus หรือเรียกสั้นๆว่า LB หลังจากนั้น LB ก็กลายเป็นสมบัติของประเทศบัลแกเรีย และก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างมากของประเทศเขา เพราะเขาถือว่าเป็นจุลินทรีย์ในโยเกิร์ตที่อาจเรียกได้ว่าดั้งเดิมที่สุดในโลก LB มีหลายสายพันธุ์มาก และในปัจจุบันเราก็ยังหาจุลินทรีย์ตัวนี้ได้ในโยเกิร์ตตามท้องตลาด นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำไมเราถึงเห็นโยเกิร์ตชื่อบัลแกเรียอยู่บ่อยๆ LB81 ซึ่งเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ของ Lactobacillus bulgaricus เนี่ยไม่ใช่แค่ดั้งเดิมนะ แต่ยังมีประโยชน์มากๆด้วย เร็วๆนี้มีบทความจาก NFS Journal ที่พูดถึงประโยชน์ของจุลินทรีย์ในโยเกิร์ต โดยอ้างอิงถึงการวิจัยในคนไทย ชี้ว่า LB81 มีส่วนช่วยในการลดอาการท้องผูกในผู้หญิงอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งเรื่องนี้งานวิจัยญี่ปุ่นก็ได้ข้อสรุปที่เหมือนกัน เนื่องจากสุขภาพการขับถ่ายขึ้นอยู่กับแบคทีเรียในลำไส้ และ LB81 ก็ช่วยเราถ่ายง่ายขึ้น เพราะอุจจาระอ่อนตัวลง นอกจากนี้งานวิจัยยังชี้ด้วยว่า LB81 ไปเพิ่มการผลิต short chain fatty acid ในร่างกาย ซึ่ง short chain fatty acid ที่อยู่ในลำไส้ จะช่วยการหลั่งของ GABA แล้วก็เซโรโทนินในสมอง ซึ่งทำให้ใจเย็นแล้วก็อารมณ์ดี แล้วการที่แบคทีเรียในลำไส้ดี ก็ไม่ได้ช่วยแค่เรื่องอารมณ์หรือการขับถ่ายนะ แต่ยังช่วยส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันให้ดีขึ้นด้วย เพราะช่วยยับยั้งการดูดซึมของเชื้อโรคในระบบทางเดินอาหาร อาจจะเรียกได้ว่าสุขภาพลำไส้เนี่ยเป็นสิ่งที่กำหนดอีกหลายแง่มุมของสุขภาพร่างกายเลยแหละ เพราะก็อย่างที่บอกมันมีผลได้แม้กระทั่งกับสมอง ถึงแม้ว่ามันจะดูไม่เกี่ยวกัน เพราะฉะนั้นน่ะคราวหน้าถ้าจะเลือกซื้อโยเกิร์ตแล้วเจอโยเกิร์ตที่มีจุลินทรีย์ LB81 ก็ให้รู้ไว้ว่ามันทั้งมีประโยชน์กับสุขภาพ และเป็นจุลินทรีย์ต้นตำรับโยเกิร์ตอีกด้วย